ได้โปรโมตแต่ไม่ได้เงินเดือนเพิ่ม นี่คือรางวัลหรือเป็นภาระกันแน่ ก็มีน้องๆนะครับ inbox เข้ามาสอบถาม แล้วก็กึ่งๆระบายนะฮะ เขาบอกอย่างนี้ว่า พี่ครับผมเพิ่งถูกโปรโมท เป็นหัวหน้าทีมนะฮะ ตอนแรกผมรู้สึกดีใจมาก แต่พอ เอาเข้าจริงเนี่ยกลับเครียดกว่าเดิม งานน่ะมันมากขึ้น ความรับผิดชอบก็เยอะขึ้น แต่ทำไมเงินเดือนมันเท่าเดิมนะครับ แถมลูกน้องบางคนเนี่ย เดิมเป็นเพื่อนนะครับ พอเป็นลูกน้องปุ๊บก็ไม่เคารพ นะฮะ เพราะรู้ว่าผมเนี่ยไม่ได้มีอำนาจจริงๆ จนตอนเนี้ย ผมเริ่มสงสัยแล้วว่า สิ่งที่ได้มา มันคือโอกาสหรือคือการโดนหลอกให้ทำงานเพิ่มฟรีๆกันแน่ นี่คือสิ่งที่น้องท่านหนึ่งนะครับ ได้ตัดพ้อแล้วก็แชร์ออกมานะฮะ สำหรับผมผมก็มองว่าไอ้ประเด็นลักษณะเนี้ยมันก็เป็นเรื่องจริงนะครับ ที่เกิดขึ้นได้ ในหลายๆที่ในหลายๆองค์กรนะครับ แต่ว่าก็ มันเหมือนน้ำท่วมปาก พอได้ตำแหน่งนั้นมาแล้วเนี่ย จะไปบอกใครๆในที่ทำงานว่า ความรับผิดชอบเรามากขึ้นนะ แต่เราไม่ได้เงินเดือนขึ้นเนี่ย ก็คงพูดไม่ได้นะฮะ คำถามที่ผมว่ามันน่าจะต้อง ถามตัวเองก่อน ถ้าเรา เจอการโปรโมทแบบไม่ขึ้นเงินเดือนเนี่ย ต้องดูว่า ข้อเท็จจริง ความเป็นจริง ที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เพราะในหลายๆครั้งผมเจออย่างนี้นะครับว่า บางองค์กรเนี่ย โปรโมทแบบไม่ขึ้นเงินเดือนเนี่ย มันเป็นเทคนิคของเขานะครับ ที่อยากได้ ผลงาน อยากได้การทุ่มเทอย่างเต็มที่ แต่ก็ไม่อยากจ่ายนะครับ คือเหมือนกับว่า มึนๆให้ไปนะครับ แล้วเขาคิดว่าคนอยากได้ตำแหน่ง หรือใจจริงอาจจะขี้เหนียวก็เปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่า ถ้าเรามองว่าองค์กรเนี่ยใช้เทคนิคนี้นะครับ อาจจะต้องหาวิธีการนะครับ ว่า เอ๊ะ แล้วเราจะคุยกับ คนที่โปรโมทเรายังไง ก็คือหัวหน้านั่นเองนะครับ น้องๆหลายคนเนี่ย ผมเข้าใจนะครับ พอเราได้รับการโปรโมทแล้วเงื่อนไขต่างๆ มันไม่เคลียร์เนี่ย แล้วความรับผิดชอบมันดันมากขึ้นเนี่ย เราก็ไม่กล้าที่จะพูด สิ่งที่เราต้องการ เพราะเราก็กลัวว่า หนึ่ง เราทำงานอยู่ที่นั่นนะ ถ้าเราพูดอะไรออกไปเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเดือดร้อนได้ สอง เราก็กลัวเหมือนกันว่า เฮ้ย ถ้าเราพูดเรื่องเงินเรื่องทองออกไป จะถูกมองเป็นคนหน้าเงินหรือเปล่าเนี่ยนะ ก็เข้าใจได้ แต่เดี๋ยววันนี้สำหรับคนที่กำลังอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ เดี๋ยวเรามาหาทางออกกันดีกว่าว่า ในทางออกไม่ใช่ลาออกนะ ว่า เอ๊ะ มันควรจะต้องทำยังไงนะครับ อีกด้านหนึ่งผมขอพูดในมุมขององค์กรบ้างนะครับ ข้อเท็จจริงที่อยากให้พวกเราเข้าใจด้วยนะ ก็คือว่า ตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็คือความคาดหวังนะครับ แต่ว่าสำหรับ พนักงานอย่างเรา มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะมีรายได้มากขึ้นเสมอไปนะครับ เพราะว่าบางองค์กรเนี่ยนโยบายก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอยากให้เราอะ ใส่บทบาทหน้าที่ตามตำแหน่งใหม่ แล้วก็แสดงให้เห็นก่อนว่าเฮ้ยคุณทำได้จริงนะ แล้วเขาอาจจะมาเพิ่มเงินให้ทีหลังก็ได้ ซึ่งช่วงนี้มันอาจจะมองได้ว่าอาจจะเป็นการทดลองงาน ว่าเราอ่ะจะรอดจะผ่านในบทบาทนี้ได้หรือเปล่า ก็อาจจะเป็นมุมนี้ได้เหมือนกัน ซึ่งก็เจอเยอะว่า มันมีจริงๆนะครับ ให้ลองเป็นก่อน 3 เดือน 2 เดือน 3 เดือน แล้วพอเป็นได้แล้วค่อยปรับเงินเดือนให้ บางที เขาอาจจะไม่ได้เล่าให้เราฟังก็ได้ว่ามาในมุมนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราลุยแล้วลองแล้วนะครับ สุดท้ายมันไม่เกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย เรานั่นแหละจะเป็นคนเสียเปรียบนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเหนื่อยมากขึ้น บทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบมันมากกว่าเดิมเยอะมาก มันก็อาจจะไม่คุ้มนะครับ แล้วขอร้องนะครับ อย่าไปกลัว เราต้องรักษาผลประโยชน์ตัวเอง การมาเล่าให้ผมฟัง การมาระบายให้ผมฟังเนี่ย เข้าใจนะครับว่ามันน้อยเนื้อต่ำใจ แต่ในท้ายที่สุดเราต้องเดินไปข้างหน้านะครับ คุยให้มันชัดเจนเพื่อจะได้รู้ว่า มันยังไงกันแน่นั่นเอง คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นกับเราเราควรทำยังไงนะฮะ เอาเป็นว่าก่อนจะสถานการณ์มันคลี่คลายเนี่ย อันดับแรกอ่ะ อย่าน้อยใจ และทำลายตัวเองไปก่อน ควรจะใช้โอกาสเนี้ยเป็นเวทีสร้างผลงาน มันอาจจะเงินเดือนยังไม่ขึ้นไม่เป็นไร แต่ใช้ตำแหน่งใหม่ เพราะมีคำว่าเป็นหัวหน้าแล้ว เป็นผู้จัดการแล้วเนี่ย เป็นบันได ให้เราได้เก็บเกี่ยวผลงาน แล้วก็สร้างโปรไฟล์ดีๆเอาไว้นะครับ เพราะว่าอะไร มันอาจจะเป็น บันไดสำคัญ ในการพาเราไปสู่โอกาสที่ดีกว่าก็ได้ ที่ไม่ใช่ที่นี่นะ ถ้าเราเป็นตำแหน่งผู้จัดการแล้วเนี่ย การไปสมัครงานตำแหน่งถัดไป มันง่าย มองมุมนี้ก็ได้ แล้วที่ใหม่ก็คงไม่มีใครรู้นะ <laughs> ว่าเราไม่ได้เงินเพิ่มนะ เราอาจจะบอกที่ใหม่ก็ได้ว่า เขาจะปรับให้ ทีหลังย้อนหลังก็ยังได้ แต่ว่าไม่อยากให้โกหกนะ แต่ว่าให้มองเป็นโอกาสดีกว่า นะฮะ คราวนี้ประเด็นที่2ที่เราทำได้ทันทีนะก็คือว่า เมื่อเราได้รับการโปรโมทแล้วเนี่ย แต่ไม่ได้เงิน แล้วเราก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเราแม่งทำงานสุดยอดเต็มที่จริงๆ คราวนี้ถึงเวลาแล้วที่ต้องคุยแบบตรงไปตรงมาในเรื่องของค่าตอบแทนนะครับ อย่ากลัวนะฮะที่จะไปถาม HR หรือหัวหน้านะครับว่า เอ๊ะหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย ไทม์ไลน์ในการปรับเงินเนี่ย มันเป็นอย่างไร และอย่าลืมเช็ครายละเอียดเงื่อนไข ในการประเมินผลงานเราในระหว่างที่เราทดลองงานเป็นหัวหน้าด้วย ตรงนี้เอาให้เคลียร์ อย่าไปสนใจ หรืออย่าไปคิดเอาเองว่าเราจะถูกมองว่าเราหน้าเงิน ก็เราหน้าเงินไง ก็งานมันเปลี่ยนสโคปมันเปลี่ยน มันก็ต้องได้ใช่ไหม แต่ถ้าเราเลือกที่จะเงียบมันหมายความว่าเขาจะให้อะไรเราก็ได้ เหมือนเรายอมรับโดยปริยายนะ แล้วก็คนที่เสียผลประโยชน์มันก็คือเรานั่นเอง นะฮะดังนั้น อย่าไปกลัว ถ้าเราไม่พูดก็ไม่มีทางรู้ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นอย่างไร อันเนี้ย เน้นเลย บางทีไปคุยปุ๊บอ้าวเขาก็จะได้บอกว่ามันจะปรับเมื่อไหร่ปรับอย่างไรเราอาจจะสบายใจไปไม่ต้องคิดมากเหมือนกับที่ inbox มาถามผมก็ได้นะ ข้อสุดท้ายนะครับ วางแผนชีวิตและการเงินของตัวเองด้วยอย่าผูกเอาไว้แค่ตำแหน่ง ที่ได้มาและกับที่ทำงานนี่เพียงอย่างเดียวนะครับ ต้องใช้ตำแหน่งนี้นะครับเป็นเครื่องทุ่นแรงนะเพื่อเอาไปหางานเลยนะเพราะตอนนี้เราได้เป็นหัวหน้าแล้วการหางานในลำดับต่อไปอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรก มันคืออย่างน้อยก็คือตำแหน่งหัวหน้าขึ้นไป ถ้า ทำข้อที่1แล้ว เก็บผลงานสร้างผลงานเฉียบ ทำข้อที่2ด้วยคุยแล้ว ได้รับคำตอบที่เคลียร์ว่าเงินไม่เพิ่ม ข้อนี้ข้อที่3เนี่ยจัดเลยนะฮะถ้าที่นี่ไม่เห็นค่านะครับที่อื่นที่อยู่ภายนอกอาจจะเห็นคุณค่าของเรามากกว่าก็ได้นะฮะก็ จะรออะไรล่ะนะครับ บทสรุปนะฮะตำแหน่งเนี่ย มันอาจจะดูดีนะ อยู่บนนามบัตร อาจจะดู สูงส่งนะครับแต่คุณค่าที่เราส่งมอบมันก็ต้องสะท้อนกับรายได้ที่มันต้องได้ด้วย นะครับ อย่าให้การโปรโมท แบบที่ถูกเอาเปรียบโดยไม่ให้เงินเพิ่มนะครับ มากลายเป็นกับดักทำให้เราหมดไฟนะ ผมว่าวิธีการแก้ปัญหามันมีอยู่ การเงียบไม่ใช่ทางออกนะครับการลาออกก็ ไม่ใช่ทางที่ควรเลือกในตั้งแต่แรก เอาให้ชัดก่อนแล้วจะตัดสินใจอย่างไรเนี่ย ค่อยว่ากันอีกที แล้วถ้าเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ได้รับการโปรโมทแต่เงินเดือนไม่ขึ้น เราจะอยู่ต่อ หรือเราจะทำยังไง ลองแนะนำนะครับลองพูดคุยลองแชร์กันมาได้ โชคดีครับทุกคน